หากจะพูดถึงจอมปีศาจที่มีพลังเวทสูงส่ง มีความฉลาด มีไหวพริบ และแฝงไปด้วยความทะเล้น จนทำให้ทุกคนหลงรักท่านจอมปีศาจผู้น่ารักคนนี้ ณ เวลานี้คงเป็นใครไปไม่ได้ นอกเสียจากจูเยี่ยนหรือจ้าว หย่วนโจว จอมปีศาจวานรเผือกจากเรื่องห้วงฝันหวนคืนนั่นเองค่ะ เนื้อหานี้มีการสปอย หากท่านใดที่ยังดูเรื่องนี้ยังไม่จบนะคะ ก็สามารถไปดูให้จบก่อนได้นะคะในไอฉีอี้เลยค่ะ จ้าว หย่วนโจวนะคะก็รับบทโดย houminghao หนุ่มหล่อที่ฝากผลงานการแสดงไว้มากมาย เป็นคนที่มีรอยยิ้มที่สวยน่ารักและมีเสน่ห์มากๆ น่ารักนุบนิบ เต้นเป็นร้องเพลงก็เก่ง แถมเลี้ยงเด็กก็เก่งอีกด้วยนะคะ จะต้องบอกว่าหมิงฮ่าวนะคะ แสดงความเป็นจ้าว หย่วนโจวที่เป็นปีศาจที่อยู่บนโลกมานาน ออกมาให้เห็นแบบดีมากๆเลยค่ะ ทำเอาคนดูเนี่ยอินไปกับเขามากๆ โดยจ้าว หย่วนโจวนะคะ เขาเป็นจอมปีศาจที่สูงส่ง มีพลังเยอะและมีตบะเยอะเกินพันปี เขานั้นเบื่อหน่ายกับชีวิต และคิดถึงเรื่องความตายตั้งแต่ตอนแรกๆของเรื่องเลยค่ะ โดยเขานั้นเข้าร่วมกับหน่วยล่าปีศาจร่วมกับคนอื่นๆ เพื่อปราบปีศาจด้วยกันและการตายของเขานั้น เขาก็เลือกที่จะตายด้วยกระบี่แสงเมฆาของทายาทเผ่าปิงอี และคนที่ถือกระบี่นี้ และกระบี่แสงเมฆานั้นยอมรับก็คือใต้เท้าจัว จัวอี้เฉิน หัวหน้าของกลุ่มล่าปีศาจนั่นเองค่ะ จ้าว หย่วนโจวนะคะ เขาก็ได้ให้ข้อเสนอว่าเขาจะสอนวิชากระบี่ให้กับจัวอี้เฉิน รวมถึงหาตาไปเจ๋อที่หายไปให้เจอ เพื่อรักษาชีวิตของหวนเซียวต่อไป และช่วยโลกมนุษย์จากเหล่าปีศาจทั้งหลายที่หลุดออกมา และถ้าหากจัวอี้เฉินนะคะ สามารถฝึกกระบี่สำเร็จ เมื่อถึงวันนั้น จัวอี้เฉินจะต้องลงมือสังหารเขาด้วยกระบี่แสงเมฆาด้วยมือของอี้เฉินเอง โดยเหตุผลที่ว่าตัวเขานั้นไม่ใช่แค่จอมปีศาจที่โหดร้าย แต่ยังเป็นภาชนะที่รองรับไอพยาบาทของฟ้าดินที่มันแสนจะเลวร้าย หากเขาจากไปก็จะมีภาชนะอันใหม่ขึ้นมา และเพื่อไม่ให้มีภาชนะชิ้นใหม่เกิดขึ้น เขาก็จะต้องตายด้วยกระบี่แสงเมฆาเพื่อหยุดการมาเกิดใหม่ พอรู้แบบนี้เนี่ย เราก็พอจะรู้แล้วค่ะว่า ตัวละครจ้าว หย่วนโจวเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครที่เสียสละตัวเองเพื่อใต้หล้าแน่นอน จ้าว หย่วนโจวนะคะ ด้วยความที่เขาเนี่ยเป็นจอมปีศาจวานรเผือก เขาก็เลยยังมีนิสัยที่ขี้เล่น มีคำพูดคำจาการกระทำบางอย่างที่หยอกล้อคนอื่นค่ะ และแน่นอนเป้าหมายการหยอกของเขาก็คือเจ้าเสี่ยวจัวและน้องไปจิวค่ะ ให้อารมณ์เหมือนซุนหงอคงเหมือนกันนะคะ เป็นลิงเหมือนกัน ชอบแหย่ให้เสี่ยวจัวนะคะ วีนตัวเองค่ะ แล้วก็ยิ้มอะไรก็ไม่รู้เขานะคะ ส่วนของไปจิวนะคะ พอรู้ว่าน้องเนี่ยกลัวปีศาจก็แกล้งน้องใหญ่เลยค่ะ แกล้งคนอื่นเป็นกิจวัตรเลยนะคะสำหรับจ้าว หย่วนโจว เขานะคะเป็นคนฉลาดมีไหวพริบเดาเหตุการณ์ได้ว่าจะเป็นยังไงต่อไป เหมือนตอนที่เขารู้ตัวตนของไปจิวนะคะว่าน้องเนี่ยมีสายเลือดเทพและเป็นเลือดผสมที่หายาก ระหว่างเทพปีศาจและมนุษย์นะคะ รู้ว่าแม่ของน้องเนี่ยแท้จริงแล้วไม่ได้ป่วย แต่เพราะตาไปเจอหายไปนะคะทำให้แม่ของน้องเนี่ยอ่อนแอแล้วก็กลับคืนร่างเดิมก็คือร่างของต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็ตอนที่ร่วมมือวางแผนกับพี่เผยซือจิ้งนะคะ เพื่อไปเปิดเผยตัวตนของอิตาเท่าเวินจงหวีในค่ายฉงอู่ค่ะ ก็คือเป็นจอมปีศาจที่อยู่มานาน แล้วก็วางแผนล่วงหน้าได้เก่งมากเลยค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจ้าว หย่วนโจวนะคะ จะเป็นคนที่ชอบกวนคนอื่น แต่เวลาที่เขาเสียใจและร้องไห้เนี่ยก็คือน่าสงสารมากๆค่ะ เอาจริงๆแก๊งนี้เนี่ยคือสาหัสกันหมดเลยนะคะ แต่ละคนได้รับบาดแผลกันทั่วหน้า ถึงแม้ว่าจ้าว หย่วนโจวนะคะ จะเป็นจอมปีศาจที่มีพลังเยอะมาก แต่ในจิตใจของเขาเนี่ยไม่เคยคิดจะทำร้ายใครเลยค่ะ มีจิตใจที่อ่อนโยนมากด้วยซ้ำ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นที่ว่าเพื่อนสนิทเขาเนี่ยไม่ยอมพูดคุยกันดีๆค่ะ ระหว่างจ้าว หย่วนโจวกับหลี่หลุนนะนะคะ จ้าว หย่วนโจวตั้งแต่ที่เขาเข้ามาที่หน่วยปีศาจเนี่ย เขาก็รักคนในหน่วยและแก๊งของเขามาก ทุกคนเลยค่ะ ยอมเสียสละเพื่อปกป้องทุกคนได้เลยแบบไม่ต้องทำใดๆทั้งสิ้นนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยมันทำให้หลี่หลุนไม่ปลื้มเอาเสียเลยค่ะ ในตอนที่แก๊งล่าปีศาจเนี่ยได้ไปที่เขาคุนหลุนนะคะ จ้าว หย่วนโจวถูกควบคุมทำให้ทำร้ายท่านปู่อิงเจาโดยไม่ตั้งใจ คือไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ สิ่งนี้เนี่ยทำให้เขาเสียใจมากๆ พอเขาฟื้นคืนสติมาได้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าจูเยี่ยนนะคะ ก็มีใบหน้าที่ตกใจมากๆว่าตัวเองเนี่ยถูกควบคุมและทำอะไรที่มันไม่สมควรลงไป ตอนนี้เป็นอีกตอนที่จูเยี่ยนน่าสงสารและน่าเห็นใจมากๆ นอกจากจะเสียท่านปู่อิงเจาไปตลอดกาล โดยที่ตัวเองเป็นคนทำบวกกับคนอื่นนะคะ ที่มองมาที่จ้าว หย่วนโจวแบบสายตาแบบนั้นนะคะ มันน่าเศร้ามาก แต่แอดก็เข้าใจคนในทีมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าในตอนนั้นทุกคนกำลังตกอยู่ในสภาวะความเสียใจอย่างหนักและกระทันหันเกินไป หลังจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็คุยกันดีนะคะ แต่ก็แอบนอยอยู่นะคะตอนนี้ ความสัมพันธ์ของจ้าว หย่วนโจวกับเหวินเซียว พวกเขารักกันค่ะ อาจจะไม่ได้แสดงออกแบบหวานฉ่ำนะคะ แต่จูเยี่ยนรักเหวินเซียวแบบไม่ต้องสงสัย ถึงขนาดบอกว่าหากเขาได้จากไปจริงๆ เขาจะไม่ไปเกิดเป็นดวงดาวนะคะ แต่จะไปเกิดเป็นฝนที่ตกลงมาเพื่อมาหาเหวินเซียวค่ะ เขารักตั้งแต่หลายปีก่อนที่เหวินเซียวยังเป็นเด็กนะคะ จูเยี่ยนยังใส่หน้ากากอยู่ เทพธิดาไปเจอก็ยังอยู่ ดูแลเหวินเซียวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจูเยี่ยนเนี่ยอยากจะตายขนาดไหน แต่ถ้าเขาเลือกได้จริงๆเนี่ยเขาก็ไม่อยากตายหรอกค่ะ ในห้วงฝันของจ้าว หย่วนโจวได้เปิดเผยความฝันของเขาออกมาให้เราได้เห็นว่า เขาอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักก็คือเหวินเซียวนะคะ อยู่ด้วยกันในวันที่แสนจะธรรมดา แต่มันพิเศษต่อหัวใจของจอมปีศาจตนนี้มากๆเลยค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะ ที่โลกที่พวกเขาอยู่ไม่ได้ใจดีกับพวกเขาขนาดนั้น รวมถึงไม่ใจดีกับคนดูแบบเราด้วยค่ะ หัวใจของแฟนๆสลายหายไปพร้อมกับจ้าว หย่วนโจวกันเต็มเลยค่ะทุกคน จ้าว หย่วนโจวนะคะ เป็นตัวละครที่น่าสงสารและต้องแบกรับอะไรไว้หลายอย่างมากๆเลยค่ะ ไว้บนบ่าของเขาเนี่ย ก่อนที่จะส่งหน้าที่แบกรับนี้ให้กับจั่วอี้เฉินอีกทีนะคะ เป็นคนที่ต้องปกป้องอะไรหลายๆอย่าง ทั้งใต้ล่า ทั้งต้าฮวง ทั้งคนในทีม ทั้งโลกมนุษย์นะคะ หรือแม้กระทั่งหลี่หลุนที่สุดท้ายเนี่ย เขาก็ยังไม่ให้เสี่ยวจั่วทำอะไรหลี่หลุนเลยค่ะ เขายังคงมองว่าหลี่หลุนนั้นไร้เดียงสาเกินไป เพื่อนก็คือเพื่อนนะเนอะ ถึงจะทะเลาะกันแต่ความผูกพันนั้นยังคงมีอยู่ค่ะ เป็นจอมปีศาจที่แสนดีขนาดนี้ แล้วใครจะไปเกลียดเขาลงได้ใช่ไหมล่ะคะ แอดชอบตัวละครในเรื่องนี้ แล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยค่ะ ภายในเส้นเรื่องเนี่ยมันมีเหตุการณ์มากมายที่ทำให้คนดูแบบเราเนี่ยหลงรักแก๊งนี้และไม่อยากให้พวกเขาหายไป เวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันครบหกคนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยค่ะ มีทั้งเรื่องมิตรภาพที่ดี เส้นเรื่องแนวสมองไหลก็เยอะ สาววายแบบเราเนี่ยก็มีผลพลอยได้นะคะ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่านางเอกของเรื่องนี้ก็คือเหวินเซียว และจูเยี่ยนนะคะ ก็รักเหวินเซียวแบบคนรักจริงๆค่ะ แอดไม่ติดอะไรกับการตัดต่อหรือเนื้อเรื่องที่บางตอนมันยืดไปหน่อย เป็นเพราะว่าภาพมันสวยมากก็เลยดูได้เพลินๆเลยค่ะ แต่รู้สึกน้อยอย่างเดียวคือเหล่าตัวหลักทั้งหกคนมีแค่พี่เผยคนเดียวที่เป็นมนุษย์ แต่อีกห้าคนเนี่ยก็มีอะไรที่พิเศษกว่าใช่ไหมคะ แต่เหมือนโดน nerf พลังยังไงก็ไม่รู้อะทุกคน อิตาเท่าวนจงอีมันเก่งเกินน่ะ ขนาดโดนเอ่อกิ่งอัคนีกันเผาไปแล้วนะคะ มันยังฟื้นชีพกลับมาแล้วแถมเลเวลมันยัง up อีกอะเลเวลมันเพิ่มน่ะทุกคน มันโหดมากเลยค่ะทุกคน แต่โดยรวมเรื่องนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ขึ้นหิ้งของแอดเลยค่ะ แอดชอบมากสนุกค่ะ พล็อตดีนักแสดงก็เลิศ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ควรค่าแก่การดูมากเลยค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะ และตับของคุณจะได้เสริมฮาคิการป้องกันเพื่อวันข้างหน้าเพิ่มขึ้นค่ะทุกคน ก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของแอดด้วยค่ะ หากวันนี้มีการผิดพลาดประการใด แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ No Why No Life ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะทุกคน